อ๋อ สวัสดีครับผมเฟียต-พัทธดนย์ จันเงินครับน้ำหนัก58ครับสูง168ครับอายุปีนี้24ครับตอนนี้23
คิดว่าจุดเด่นของเราคืออะไรครับ
น่าจะเป็น เรื่องความสามารถละกันอย่างเช่นร้องเพลงเต้นหรือว่าอะไรต่างๆ
ขอสัก step หนึ่งได้ไหมต่อหน้ากล้อง
Yeah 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 พอเถอะครับ
รูปร่างหน้าตาเราชอบอวัยวะส่วนไหนของตัวเองที่สุด
ชอบตาของตัวเองเวลาแบบเรา eye contact กับอย่างเช่นคนที่แสดงด้วยกันอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราส่งอะไรต่างๆนานาเนี่ยผ่านสายตาเราได้ดีเรารู้สึกว่าตาเราแบบมันชัดเจนมันบ่งบอกความรู้สึกได้อย่างชัดเจน
เดี๋ยวขยับมาแบบใกล้กล้องหน่อยให้แบบโฟกัสตา ค่อยๆค่อยๆอีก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 เล่นบทอ้อนให้ดูหน่อยอ้อนเป็นแฟน
อ๋ออ้อนฮะฝากดูซีรีส์เกียร์สีขาวกับกาวสีฝุ่นด้วยนะครับผมเล่นเป็นเพียวนะครับฝากทุกคนเอ็นดูเพียวด้วยนะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะรักเพียวนะครับนะครับ นะครับ นะครับอีกนิดนึงผมจะกินพี่แล้วนะครับ
น่าเป็นคนชอบแต่งตัวเล่าถึงสไตล์การแต่งตัวของเราให้ฟังหน่อย
ผมมีไอดอลในการแต่งตัวก็คือ Travis Scott เวลาเขาแต่งอะไรต่างๆนานาเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบมัน match กันทั้งๆที่สีบางอันอาจจะไม่ได้ base กันมากแต่ว่ารู้สึกว่าเขาจับมา mix กันแล้วก็ได้ดีผมชอบ culture พวก hip hop อะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าการแต่งแบบนั้นมันสบายด้วยแล้วก็มันก็เป็นแฟชั่นได้ด้วย
มาถ่ายกับโว้กทั้งทีขอท่าแบบถ้าจะถ่ายแบบขอท่าที่มั่นใจให้สุดสามท่า
ครับ
ระหว่างการเล่น MV กับละครและคำถามต่อมาก็คือ ต่างกันยังไงบ้าง
ถ้า MV ผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวเองได้แต่ว่าถ้าเป็นซีรีส์หรือละครเนี่ยเราต้องสวมบทเป็นนักแสดงครับ MV มันสามารถ improvise อะไรก็ได้ที่ให้มันตกอยู่ในเรื่องเดียวกันแต่ว่าละครอาจจะมีบทที่ต้อง fix บางทีก็ improvise ได้แต่มันก็ไม่ได้ทั้งหมดถ้าถามว่าชอบอะไรมากกว่าน่าจะเป็นชอบ MV มากกว่า
บอกว่าชอบ MV มากกว่าแบบอยากได้ซีนเศร้าๆเหงาๆใน MV ทีนี้เราจะให้พูดถึงในเรื่องบ้างว่าเรารับบทเป็นอะไรเล่าตัวละครให้ฟังหน่อย
เฟียสนะครับรับบทเป็นเพียวนะครับเพียวก็จะมี character ที่ทะเล้นนะฮะแล้วก็ขี้เล่นตามใจเพื่อนแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบเรื่องใต้สะดือมากๆก็จะมีเพื่อนสนิทก็คืออิดนั่นก็คือน้องมาร์คนั่นเองเขาเรียกว่า2คู่หูที่ร่วมกันมาก็คือเล่นกีฬาด้วยกันนู่นนี่นั่นทำอะไรด้วยกันตลอดครับผม
ฝากผลงานได้เลยครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับเกียร์สีขาวกับกาวสีฝุ่นนะครับทุกวันจันทร์ 6 โมงเย็นนะครับสามารถรับชมได้ทาง VTV เท่านั้นนะจ๊ะฝาก Gifted the Graduation ด้วยนะครับฉายทุกวันอาทิตย์นะครับตอน 2 ทุ่มครึ่งทาง GMM 25 นะครับแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ทาง LINE TV ตอน 4 ทุ่มครึ่งครับ